เชฟเบียร์ครับหมูหันครับนี่ออกกล้องหน่อย
โอ้ยเหี้ยจับแป๊บเดียวเหงื่อท่วมเลยจัด
ดูไฟ จะได้กินไหมครับวันนี้ครับเรามาลุ้นกันนะครับเสี่ยเบียร์ครับ
เอาหูไปไหนแล้วอ่ะ
หูน่าจะโดนหลอยไปแล้วครับ
พี่เบียร์ตัดให้หนูด้วยดิ
เบียร์จะมาล่อขาหมูนะครับตอนนี้
เอาขาเลยเหรอ
ถ้าไม่กินอาจจะไหม้ได้นะครับอาจจะขมได้ เราต้อง stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะยืดยาว จีเสียแซกครับนี่ครับผู้ช่วยเชฟ แสงไม่ค่อยมีครับตรงนี้
เราวัดไว้หลายที่อะ
เอาละครับเจ้าของหมูมาแล้วครับ มือโปรครับ
จับขาไว้
เชฟจักรีครับ มาแกะหมูนะครับตอนนี้
เอาพี่โมกลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ
เอาแล้วครับสำเร็จแล้วครับได้มาหนึ่งขาแล้วนะครับ เชฟเบียร์รับหน้าที่ต่อครับ เชฟเบียร์นะครับตอนนี้ครับมาชำแหละหมูนะครับ อาชีพเก่าครับ ว่าจะล้มโต๊ะทะละบังว่า นี่ครับ นี่ครับมาพร้อมมีดหมอครับจักรีครับนี่ครับ ท่าทางธรรมะทแมงมากครับ
เดือดต่ออะไรนะ อะไรนะเตาบอก หมูดักไปแล้ว
มีจักรีอยู่ผมก็อุ่นใจครับได้กินแน่นอน ไอจัดโต๊ะจะพังแล้วเนี่ย
โอ้นี่มันกระดูกเนี่ย
เราต้อง stop วิดีโอก่อนนะครับมันจะเริ่มยาวแล้วนะครับ นะครับมีผู้ชมมารับชมนะครับตอนนี้
ใช่ใช่
อร่อยไหมหมู
แซ่บแซ่บแซ่บ เอ้า
เหลืออีกขาหนึ่ง
อันนี้กูใส่เป่า
ไม่มีไฮโล
ยังมีหัวเหลืออีกนะ แต่หูหายไปแล้ว
อันนู้นคือ
ไหน อันนั้นคือห้องน้ำนะครับแต่คงไม่มีใครมาเข้าครับน่าจะหลอน
ไม่ใช่อันนี้ใครแทะไว้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยมีเหรอ
ฮะ
เนี่ยคนแท้
จริงอะนะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
ต้อง stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็มาใส่
ครับเสี่ยเบียร์ลองชิมหน่อยครับนี่ครับ
ถ้าพี่บอกอยากให้
ครับบอก ความรู้สึกก่อนหลังกินนะครับ
ตัวเองกินบ้างยังอ่ะ
กรอบครับ
กรอบครับนี่ครับนี่ครับฝีมือเสี่ยบอสครับเป็นคนย่างครับนี่ครับ
เชฟบอสเชฟบอสครับ
นี่ครับโอ้โห มีจักรีอยู่ไม่ต้องกลัวอดตายครับ ทำเป็นทุกอย่างครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นเกิดไหมแดงๆอยู่
นะคืนเนี่ยตอนนี้คือแดงอยู่เลย
เนี่ย
มันแดง
เอาหนังนะกินได้เอาหนัง
ยังเหลือขาหนึ่งไง
หนังได้
แล้วจะเอาไปย่างต่อ ก็มันออก
โอ้มืดไปหน่อยเว้ยแสงไม่พอ
มีตะแกรงไหมมีตะแกรงไหม
ไม่มี
เอา ลวดอยู่ไหนเมื่อกี้
นะครับ
ขวดนี่
ลวด
หมดซะแล้วครับตากล้องไม่ได้ชิมเลยครับ
นี่เอานี่พี่หนู
แล้วหนังมา มาแก๊กๆหน่อยเลย
แต่ว่าจะให้ติ๊บยังอ่ะ
มันเหนียวนะ
เหนียวเหรอ
จะให้ติ๊บยังอ่ะ
ไม่มีกรอบๆเหรอ
เนี่ย
ลองเลยลองเลย
เนื้อด้วย
เอาไม่เอานั้น งั้นแค่นี้พอครับนี่ครับ ผมต้องลองนะครับ
แล้วหูไปไหนแล้วอ่ะ
หูโดนหลอยไปแล้วครับ
ก็เปลี่ยนดิหรือจำรหัสไม่ได้อีก
ลองชิมหน่อยครับ อร่อยให้ได้ครับ
แต่หนังมันกรอบนะพี่เบียร์
ได้ใช่ไหมจำรหัสไม่ได้กรอบ ได้อยู่
หนังกรอบอยู่ครับ